นางสาวเอ๊ะอิสริยาเห็นห่มสบายเป็นไทยแท้อยู่ในกองนางบาปแล้วต้องบอกว่าน่าให้จริงๆค่ะ งานนี้เจ้าตัวก็เห็นด้วยเพราะถูกจับรำไทยออกงานตั้งแต่เด็ก เรื่องเต้นฮิปฮอปยิมนาสติกแทบไม่มีประสบการณ์รวมไปถึงวิชาภาษาอังกฤษด้วย เรียกว่าถึงวันนี้ยังมีศัพท์อยู่หนึ่งคำที่ออกเสียงทีไรเป็นผิดทุกที Animal ตอนเอ๊ะเด็กๆเนี่ยเอ๊ะรู้สึกว่าคำเนี้ยเอ๊ะชอบจำเป็น animal อย่างเงี้ยตลอดเลยแล้วก็จะแบบเหมือนคำนี้เป็นศัพท์ที่แบบเฮ้ยมันยากยากสำหรับเรามาก แน่อย่างนี้ต้องให้ห้าจิ๋วแห่ง English Minute ออกเสียง Animal ให้ฟังติดตามได้จันทร์ถึงศุกร์ทุ่มห้าสิบเก้านะจ๊ะเอ๊ะ ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของละครปีที่ผ่านมาแล้วก็คิดถึงนะคะ
ตัวมันเหี่ยวหรือเปล่าเนี่ย
แต่รับรองว่าปีหน้าเนี่ย
เฮ้ยตัวเอง
ตระการตากว่านี้อีกเพียบค่ะ
อ๋อเยอะอันละเลย
เนี่ยก็ไปถามบรรดานักแสดงในงานบางกอกเขาดาว
อืม
สองพันหก ที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้เลยค่ะ
โอ้ลูก
ตอนนี้ก็ต้องรีบไปเหมือนกันนะคะ
ไปน้ำเหลือลูกฮะ
ขอบคุณพิธีกรและเครื่องประดับสวยๆจาก จี ที Good Treasure และ Jennifer
จะละ อย่างละลูก
สวัสดีค่ะ
เยอะที่นอน
ชี้ชี้จังเลยแนมก็บอกกินอ่ะชี้อยู่หั่นน่ะ ยังจะได้
มีตังบ้าไปหาหมอก็
ฮะ
มีตังบ้าไปหาหมอเนาะ
ไปหาอย่าง
ตัวมันชี้เยอะน่ะ
โค เหี่ยว
มันเป็นเป็นยังไงอ่ะ
ลูกมันตึงๆแล้วแม่ใช่ไหมลูกเนี่ยจะกินเนี่ยบอกโอ้ปอดเอากัด
เฮ้ยตะลัก
จะลาไปเร็วแล้วแล้วแล้วจะลาไปจะลาจะลามาแล้วแล้วพี่ลูกจะลาพี่แล้วแล้ว การเกือบเดี๋ยวเดี๋ยว
ตะลัก ตะลักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาจะได้ ได้ก็ได้ลูก
มันมาลวกกันจะเอาออกก่อนอ่ะ พอมันมาลวก มันกิโลมันกินกัน
แม่ยังไม่ได้จัดรถ
เป็นแม่มันจะเอาออกก่อนนะแม่มันตัดหมดเลย
แม่รถกันนะถูกเหงาลง
เฮ้ย
กินเนี่ยตักเนี่ยคอเหมือนแม่เหรอวะ
นี่คือรสชาติ
เอานะของถูกมาแล้วบอกเฮ้อนะบอกเขาเก็บอาหารเลย
เดี๋ยวคุณไม่มีสิทธิ์แล้วนะคะ
นี่ขี้ปูจะหลากขี้ดินเขาลูก
รู้ว่าใส่เสื้ออย่างเงี้ยเขาตั้งแต่
น่าเนี่ยต่อคนต้องมันดีอ่ะ
เขาไปซื้อสีเอียแต่ซื้อตัวใหญ่อ่ะ
มันจะมีคนมากจ้ะ
มันต้องมีกับตัวเองตะลาจ๋าพี่แล้ว
ชอบชอบมาก
ตะลา
ดีนะ
ตะลา
มันเข้ามันเหรอวะ
เอ้ย ตะลา เดี๋ยวก่อนหาที่วางก่อน จี เจอ ตะลา ตะลาเอ้ย ตะลา ตะลา
แม่ แม่อย่างเดียวลูก
ตะลาอ่ะ
นี่อย่างเราขี้มาแหละ กินแล้วไปมันจะเก็บอาหารแล้วลูก
หาที่ขี้เนี่ยเลยอ่ะมาขี้กันเหนียว
เหนียวเปี้ยหมดเลยเห็นไหม
แต่เว้นไม่สอนหนังสือพิมพ์มาปูเนาะขี้แล้วแล้วนะ เป็นคนขี้แล้วให้ล่าลูก
อีหลาที่ไหนเนี่ย
โอ้ยเห็นต้นรักกินตาก็หิวแล้วนะ อยู่ได้
ขี้ปุ่มจะแหลบลิ้นแล้วลูกเต้ๆนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวล่างเนี่ยลูก ตัวล่างไอ้ ตัวล่างอ่ะ วิ่งมาหาเขาหน่อยดิ ตัวล่าง ตัวล่างไอ้ ตัวล่าง <laughs> ได้แล้วไป เวลาจะหมดแล้วนะคะ ไม่กี่นาทีอ่ะ เขาขนาดไม่มาให้เราแล้วตัวล่างไอ้ ตัวล่าง จะหมดแล้วนะ ตัวล่าง โอ้ยไม่สนใจเขาเลยนะ ตั้งกล้องก็ได้ ตัวล่าง ตัวล่าง โอ้ยไม่สนใจเขาเลยอ่ะ ตัวล่าง ตัวล่างจ๋า เอ๊ะไม่สนใจเลยอ่ะ เฮ้ย